นี่ผมจะมาแนะนำเกมโปเกมอนใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งไปเจอมานะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบโปเกมอนผมจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับโอเคเข้าไปกันเลยนะครับ นี่ตอนเข้าไปของคุณตอนแรกนะครับ เข้าไปก็ต้องล็อกอินกับเฟซแล้วก็ดาวน์โหลดรอดาวน์โหลดสักแป๊บนึงนะครับ ไม่นานเท่าไหร่ให้เน็ตเร็วนะครับ โอเคครับ นี่ครับครับผมก็เล่นไปแล้วสักนิดหน่อยนะครับโอเคครับครับ จากนี้ผมจะพาไปให้ท่านดูนะครับ ตอนที่เขาต่อสู้นะครับ มันจะเป็นยังไง นะครับ โอเคครับนี่ไงก็อยู่ตรงนี้ นี่แล้วก็ลากไปแบบนี้ ก็ผมเล่นผ่านมาได้นิดหน่อยแล้ว นี่ นี่คือโปเกมอนของผมนะครับ นี่นะครับโปเกมอนนะครับ นี่เรายิงไม่ได้นะครับเราทำงานจะมีท่าเลือกนะครับ ของท่านก็แล้วแต่นะครับ นี่ท่านที่จะใช้มีท่านี่ก็มีท่าให้ตายอีกทีนะครับ นะครับจากว่าของเยอะเมื่อกี้นะครับโอเคครับ ทีนี้ก็ไปต่อนะครับมีหลายตัวมากเลยมีโอ้โหเยอะแยะตรงนี้มันเป็นไม้ก็มีนะครับ ภาคนี้เจ๋งมากๆเลยครับผมบอกแค่นี้ โอเค ก่อนหน้านี้ผมก็ว่าจะเอามาเล่นนะครับ แต่ตอนนั้นตัวเกมมันยังไม่เสถียรแต่ตอนนี้ตัวเกมเล่นได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็นี่ก็คือส่วนของการต่อสู้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูนู้นก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยว นี่คือ การอัพเวลโปเกมอนนะครับ นี่ นี่ไม่ใช่การอัพเวลโปเกมอนนะครับ แป๊บนึงครับผมขอเวลาไปซื้อกระดิ่งแป๊บนึงนะครับ ไม่รู้มีไหมไม่รู้ไม่อ่าน อ้าวไม่มีซะงั้น ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับ